ก็คือการรู้ตัวเราเนี่ยมันเป็นการตัดภพตัดชาติเพราะปกติมนุษย์มันจะคิดคิดคิดฟังแล้วก็คิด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 แต่เราดึงวืบเข้ามารู้ตัวเนี่ยมันจะลืมคิดไปชั่วขณะอันนั้นเรียกว่าการเติมสติเข้าไปเติมสติสัมปชัญญะปกติเราก็ศึกษาพุทธวจะนะกันมาเยอะแล้วก็เราก็ต้องรู้อะไรมาบ้างแหละอืมไม่มากก็น้อยแหละ เพราะว่ามันก็เป็นวิชาความรู้ที่ถูกต้องแต่ว่าความถูกต้องนั้นมันต้องมีมันต้องมีความถูกต้องที่แท้จริงด้วยนะอ่าอย่างพุทธวจนะเขาจะเขาจะอ่านมาว่าเออไม่ต้องไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้สางไหวเทวดาไม่ต้องไหว้พญานาคอ่าเขาไม่ให้ไหว้เพราะมันเป็นสัตว์ดิลฉานแล้วพวกเทวดาก็ไม่สามารถมาเป็นมนุษย์ได้อันนี้คือเขาพูดถูก อันนี้คือความถูกต้องแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันไม่ถูกต้องก็คือให้ศึกษาธรรมะจากพระโอษฐ์อันนี้คือไม่ถูกต้องอาจารย์จะพูดยกตัวอย่างนะเดี๋ยวอาจารย์จะอ่าพูดประโยคนึงนะให้ทุกคนฟังอาจารย์จะพูดคําว่าพระไตรวิฎกเสียงอาจารย์มันยังก้องอยู่หรือว่ามันหายไปแล้วก้องก้องค่ะ แล้วหายไปไหมอาจารย์พูดจบมันยังอยู่ไหมเสียงอ่ะยังอยู่ค่ะแสดงว่าเข้าใจกันผิดหมดเลยเข้าใจกันผิดหมดเลยเนี่ยอาจารย์เอาใหม่นะพระไตรบิดกเสียงอาจารย์ยังอยู่ไหมไม่้เสียงมันหายไปขณะที่พูดจบเสียงมันหายเลยเอาฟังเสียงนกนะนกมันร้องปุ๊บเสียงมันหายพอมันร้องจบเสียงมันหายความเป็นจริงคืออะไร พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ก็จริงแต่พอท่านพูดจบเสียงท่านยังอยู่ไหมท่านได้อัดยูทูบไว้ไหม,ไมเอาเสียงท่านหายไปแล้วแล้วแล้วธรรมะาจากพระอดเอามาจากไหนเอามาจากใครเอามาจากคำแปลเอามาจากปากของสาวกพอมีการทําทาสั่งคยานาเนี่ยสาวกก็พูดอันนี้ยประโยคนี้พระเจ้าพูดไว้เอ้าเธอได้ยินไหมท่านได้ยินไหมถ้าได้ยินอ่ะเราจด แต่ถ้าได้ยินคนเดียวเอ๊ะใช่หรือเปล่าท่านได้ยินไหมประโยคนี้ท่านพูดไว้ได้ยินไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจะต้องได้ยินตรงกันได้ยินตรงกันแล้วค่อยเขียนถือว่าได้ยินได้ยินมาทั้งคู่แต่ถ้าได้ยินคนเดียวเอ๊ะมันถูกหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าเพราะคําพูดนั้นมันพูดแล้วเสียงมันหายไปเสียงมันดับไปแล้วมันไม่ได้มีการบันทึกไว้ท่านอาจารย์ท่านก็บอกว่าถ้าเขาถามว่าอันนี้คืออะไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ อาวอกนำออกคำสอนพระเจ้ากบบพูดต่อบางทีมันก็ผิดบางทีก็ถูกก็นั่นแหละเพราะว่าสิ้นเสียงแล้วคือดับไปเลยเสียงน่ะอ่าอย่างเสียงอาจารย์เนี่ยพอสิ้นเสียงอาจารย์ครับว่าเสียงดับไปเลยคอยฟังอาจารย์นะเสียงดับไปเลยเนี่ยมันก็เงียบแล้วเนี่ยเอาแล้วจะเราไม่ได้บันทึกไว้แล้วจะไปใครจะไปจําได้อ่ะฮะ ข้ามวันก็จําไม่ได้แล้วว่าอาจารย์พูดอะไรบ้างจําได้แค่เป็นบางประโยคเนี่ยอย่างอาจารย์พูดหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยเราจําได้ทุกคําพูดของอาจารย์ไหมไม่ได้แค่แล้วทําไมถึงบอกว่าธรรมะาจากพรอออะโอษ่ะนั่นแหละเป็นเป็นความเข้าใจผิดทําไม่ลัดเพราะฉะนั้นก็เรื่องทั้งหมดมาก็คืออานนท์มาจากพระสาวกทั้งนั้นเลยสาวกช่วยกันจําแล้วเอามาจดอเอามาจดไวบันทึกไว้ และไอ้บันทึกเนี่ยผ่านมา2,500ปีสมัยที่นารันทาโดนเผาเนี่ยพระไตรบิดกโดนเผาไปไม่รู้กี่โกดัง mm hmm. แล้วความจริงอยู่ไหนอะ mm hmm. ก็เอามาประดิษฐ์ประตอแต่งใหม่อ่าอย่างสมมติว่าไม่ได้สมมติหรอกพระไตรบิดกบอกว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาเนี่ยแล้วเดินได้เลยเนี่ยเอามีใครเชื่อผมเพราะอะไรถึงเชื่อเพราะว่าก่อนีจะเกิดเนี่ยมันจะบอกประเพเพีย มาไม่รู้กี่พวกขีชาติใช่ไหมับอะรแบบไม่รู้นะอันนี้ว่าไปมาพูดมาพูดมาเขาเออเอ่อมาบทดมาวานะว่าจุดมาจุดตีตัวเอ่อคระโพนไหนหรือพระคันอันไหนอะไรไหนเงี้ยนะคนต้องที่มีบุญสะสมแไปอะไรอยเงี้ยครับมาหลายทบหลายชาติมาเกิดแล้วก็มีส่วนที่ว่ากําลังบุญบารมีที่มาเพนมาเนี่ยแบบเกิดมาแล้วใช่ไหมครับก่อนจะเกิดจะไปเป็นพระโพธิสัตว์พระเวทตอนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างพวกทิ่คนเรียกว่า มันจะเกิดเนี่ยนะบวาเพ็ญเบนมาคาเ็นบ้างอ่านี้เป็นความเชื่อเชื่ออ่าแล้วหยุดฟังอาจารย์บ้างนะพระพุทธเจ้าเจ็บไหมเจ็บป่วยตายไหมยป่ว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 ยเจ็บไหมเจ็บเจ็บตายไหมตาพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ที่ท่านสร้างบารมีมาคือท่านรูปงามผิวงามนามเพราะตระกูลสูงอันนั้นคือใช่อืม ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเดินได้ท่านจะต้องไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายด้วยการพิสูจน์ทางหลักวิทยาศาสตร์เราต้องเราต้องเชื่อว่าคนที่คลอดมาปุ๊บแข้งขาไม่สามารถที่จะเดินได้เลยอันนี้เชื่อไหมเชื่อฮะเชื่อ <c oughs> แต่มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันมีไงนี่เนี่ยไม่มีเดี๋ยวไปอยากัน <c oughs> เดี๋ยวฟังอาจารย์ก่อนนะเด็กเกิดมาอาจารย์จะบอกเด็กเกิดมาปุ๊บมีคนพยุง แล้วเด็กอะตอนมันอยู่ในท้องมันถีบถีบอย่างนี้ใช่ไหมเออพอมีคนพยุงปุ๊บมันก็ทําขาเงียบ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 เงียเงียบง,ง,งี้แล้วคนก็พยุงไว้ให้ล้มเหมือนเดินได้ไหมลองปล่อยมันทิน้งสิเดินได้ไหมไม่ได้เอออันนี้เดี๋ยวจา่าพ,พอดีมันมีเนี่ยอิสลามร,ระพุทธนี่แยมืออะไรศาสนามือขอโคกแม่นะเออพระพุทเจ้าก็เป็นมาเดินได้เลยอะไรเงี้ยอ ไอ้คุณบรัก็บอกอา้าวคุดวงงอควายที่ออกมาเนี่ยแล้เวเดินได้เลยเอของมึงอะไรพระเจ้างอะไรวะอ่าน,นั้น<อ>ใช่งอควายนะใช่ให้พวกเราฟังอย่างนี้นะธรรมชาติของมนุษย์เกิดมาแล้วไม่สามารถดูแลตัวเองได้จะต้องมีพ่อแม่ดูแลอ่ะธรรมชาติของสัตว์มันเกิดมาแล้วมันจะต้องถูกไล่ล่าเลยมันก็มีวิวัฒนาการของมันว่าเกิดมาแล้วมึงต้องเดินได้มันมันเขาเรียกว่า มันมันเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดอ่าเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมาแล้วไม่สามารถเดินได้เพราะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ไม่มีมนุษย์เกิดมาต้องแบเบาะอย่างเดียวไม่สามารถเดินได้แต่สัตว์ล่นมาเนี่ยพ่อแม่มันต้องเตะ <Okay, S 1> เตะเพื่อให้ม,มันตั้งตัวให้ได้แล้วมันต้องให้เร็วด้วยถ้ามึงช้ามึงอาจโดนล่านี่สัญชาตญาณความเป็นสัตว์เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนกันอ่า มนุษย์เกิดมาปุ๊บลงพ่อแม่เตะสิตายพอดีอ่ะผมคิดว่าเนีน่ยนะจ๊ะเขาถึงบุญคุณของพ่อแม่ถึงเป็นยิ่งใหญ่มนุษย์อย่างเดียวที่ถ้ามาพ่อแม,ไม่ไม่เลี้ยงตายเนี่ยตายอย่างเดียว<า>ยแม้แต่หมาแม่แต่หมาแมวก็เหอะพอพอเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ต้องเลียเลียเมื่อกให้เลี้ยเมื่อเพื่อให้หายใจเพื่อให้ขนหายเปียกนี่คือสัญชาตญาณแล้วมนุษย์เกิดมาพ่อแม่ต้องเลียให้ไหม ไม่ต้องเรียเราฉลาดไงมีน้าล้างเห็นไหมมีผ้ามาหอ่ออ่านี่แหละมันคนละพันธุก,กรรมมนุษย์เกิดมาไม่สามารถเดินได้แต่ถ้าเราเอาประคองที่อาจารย์บอกนะยิ้วปีกเด็กไว้ประคองไว้มันก็ทําแงกแงกแงะมันเหมือนเดินลองทิ้งมือมันดิ <laughs> มันจะล้มให้ดูเออนั่นแหละนั่นแหละคือความไม่เข้าใจเห็นไหมว่า หลักวิทยาศาสาตร์เนี่ยพูดเจ้าพูดไปหมดเลยมันถูกต้องทั้งหมดมนุษย์เกิดมาไม่สามารถเดินได้นี่คือหลักวิทยาศาสาตร์แล้วก็เป็นจริงด้วยแข้งขาไม่สามารถที่จะประคองให้ตัวเองยืนได้ดูทรงขาของเด็กเกิดมาสิเออ่นิ้วเท่าไรนะนิ้วเท่าไรนะนิ้วไอ้เท้าเท่าไรนะเท้าเท่าฝาหอยแล้วไอ้เท่าฝาหอยเนี่ยยืนได้ไหมมันยังอุ้มๆอยู่เลยยืนได้ไห,ไห,หมอ่านั่นแหละคือหลักอ่านั่นแหละคือหลักของความเป็นจริง เราต้องเอาหลักของความเป็นจริงมาพูดเด็กเกิดมาในเท้าอุ้มมาเท้าฝาหอยเนี่ยมันยืนไม่ได้หรอกท่านต้องบอกว่าบ,บุญคุณของพ่อแม่เป็นโุนเหลือมหาศาลเนี่ยผมว่างนะั้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอาจารย์ถึงบอกว่าบุญคุณพ่อแม่เนี่ยยิ่งใหญ่ถ้าท่านไม่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยก็ต้องมีพี่ป้านาอาห,หรือปู่ย่าตายายเลี้ยงดูเรามาคนที่เลี้ยงดูเรามาเนี่ยมีบุญคุณมากกว่าพ่อแม่นะ อ่ะพ่อแม่สมัยทุกวันนี้ผสมพันธุ์กันพอมีลูกเกิดมาให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงแล้วพอเราโตมาเราต้องตอบแทนใครตอบแทนปู่ย่าตายายตอบแทนปู่ย่าตายายเป็นหลักเพราะพ่อแม่เนี่ยเขาบางคนเด็กวัยรุ่นใช่ไหมเด็กวัยรุ่นเป็นไงเห็นหน้ากันผสมพันธุ์กันทันทีเลยเกิดมาเอาลูกไปทิ้งให้พ่อให้แม่อย่างเงี้ยใครมีบุญคุณคือคนเลี้ยงคนเลี้ยงมีบุญคุณมาก นั่นแหละให้เข้าใจว่าเนี่ยคือความถูกต้องมันจะต้องอธิบายได้ทางหลักของวิทยาศาสตร์แล้วอีกข้อหนึ่งคือใครเชื่อบ้างว่าพระเทวทัตโดนธรณีสุบหรือว่าใครเชื่อบ้างว่าพระเทวทัตตกภูเขาขี้จกูดตายใครเชื่ออันไหนเคยอ่านเจอได้เจอ่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อครับเชื่อเชื่ออะไรเชื่ออะไรพผดินแยกลงไปแล้วเอาพระเทวทัตไปข้างล่าง คือตำราเขียนอย่างนั้นครับแต่ความจริงเราไม่รู้ไงเพราะเราเกิดไม่ทนันอ,อธิบายเกิดไม่ทันแต่หลักวิทยาศาสตร์ต้องมีอ่ต้องอิงหลักวิทยาศาสตร์อาจารย์จะบอกว่าที่ตำราเขียนว่าพระเทวทัตโดนธรณีสูบอะแต่ว่าใครดูซีรีส์พระพุทธเจ้าบ้างซีรีส์พระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ทําแบบโดนธรณีสูบนะเขาทําอะไรตกเขาคี้จิกูตายอันนี้มีความเป็นไปได้มากกว่า พราะอะไรรู้ไหมคือธรณีสูบอาจารย์ถามหน่อยธรณีในใครควบคุมใครเป็นคนคุมใครเป็นสั่งใครเป็นคนสั่งงานธรณีใครเป็นคนสั่งงานดินธรรมชาติธรรมชาติอยู่ไหนเราฮะตัวเราตัวเราก็คือ,อมนุษย์ไง <Okay. S 2> ใครเป็นคนสั่งให้ดินฟ้าอากาศลมฝนตกอากาศอากาศอา ดวงอาทิตย์แดดออกดวงอาทิตย์ตกใครเป็นคนสั่งเข้าธรรมชาติอ่าเข้าใจแล้วนะ,ะไม่ว่าจะเป็นอากาศดวงอาทิตย์ดินน้ำลมไฟมันเป็นระบบของธรรมชาติระบบของจักรวาลดินเป็นระบบจักรวาลไหมเป็นแล้วมันจะรักใครชอบใครได้ไง มันจะมันจะทำเอ้ยไอ้คนนี้มึงไม่ดีกูเดี๋ยวกูสูบมึงไปก่อนได้ไหมไอ้คนนี้ดีเดี๋ยวกูดันขึ้นดินขึ้นมาเนี่ยมึงไม่ต้องเดินให้มึงอยู่กูจะดินผุดดินขึ้นมาให้มึงก้าวมีไหมเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าพระไตรปิฎก็ไม่ได้ตรงความเป็นจริงแล้วมีความเป็นไปได้สูงคือตกภูเขาคิจกูตายธรณีไม่ได้สั่งว่าเอ้ยไอ้นี่มึงไม่ดีกูฮุบมึงก่อนกูสูบมึงก่อนไม่มี ดินน้ำลมไฟเป็นระบบของจักรวาลเป็นระบบของธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันไม่รักใครเกียดใครธรรมชาติรักใครเกียดใครได้ไหมกูเกียดไอ้นี่จังกูไม่ให้อากาศมันหายใจหรอกมีไหมกูกูเกียดไอ้นี่จังพอมึงออกมาแดดกูจะเผามึงให้ไหมเลยมีไหมธรรมชาติมันเท่าเทียมกันคือมันธรรมชาติมันทําหน้าที่ของมันอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็อยู่เกือกกั่วกับธรรมชาติแล้วธรรมชาติน่ะไม่เคยรักใครเกียดใคร เพราะฉะนั้นดินมันก็ไม่ได้รักใครเกียดใครนี่คือความเป็นไปได้นี่คือความจริงตัวนี้เราอยู่กับความเชื่อความเชื่อไม่อชเรื่องรักจริงทุกอัดกไปบ่อยนะทุกทุกเหตุผลที่เราฟังฟังตามๆกันมาแต่อาจารย์ก็สามารถบอกเลยว่าเนี่ยด้วยเหตุและผลด้วยกฎธรรมชาติทีนี้พวกเมาทำใหม่ๆผมแรก เมาทำมากมากเลยเนี่ยเมาเมาพุทธวจนะมาตั้งแต่อายุเจ็ดสิบตอนนี้เก้าสิบแล้วยังไม่ไปไหนมาไหนหายเมายังผมเลิกเมานานแล้วแต่ความเป็นจริงคือเราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นใจตัวเองเห็นอารมณ์ตัวเองเพราะการเห็นอารมณ์ตัวเองมันคือการพอเห็นปุ๊บเนี่ยสมมติเราจะทำชั่วเรากำลังไปคิดปรุงแต่งพอเห็นปุ๊บมันเบรกแล้วมันมันไม่ไปแต่ถ้าเราไม่เจริญสติมันจะไม่เห็นตัวที่มันเคลื่อนไปไปปรุงแต่งไปจับอารมณ์มาปรุง รุงจนเกิดอารมณ์ใช่ปรุงจนเกิดอารมณ์แล้วก็กลายเป็นกรรมเราเรียนรู้เราปฏิบัติธรรมเนี่ยาศาสนาพูดสอนเรื่องกรรมกรรมทําให้เกิดทุกข์เราเรียนเรื่องทุกข์นะเราไม่ได้เรียนอ่านตาราแล้วไปจิกไปกัดคนอื่นอันนั้นไม่ถูกเราเรียนเรื่องอารมณ์อารมณ์เกิดเกิดได้เพราะอะไรเกิดได้เพราะความคิดและการปรุงแต่งอย่างสมมติว่าเพื่อนบ้านเราเปิดเพลงเสียงดัง กินเหล้าทีไรเปิดเพลงเสียงดังทุกทีอ่เราลำคาญไหมลำคาญเราแก้ไขยังไงถ้าอ่านพุทธวจะนะแก้ไขยังไงเอาตำราไปให้เขาอ่าน <laughs> แต่การบรรลุธรรมจริงๆมันคือจะต้องรู้อารมณ์อารมณ์อะไรมากระแทกปุ๊บอ่ามันเห็นตัวเองกําลังจะวิ่งไปปรุงปั๊บคว้ามาปรุงเป็นอารมณ์โกรธขึ้นทันทีมันจะเห็นไฟ้อดลุ่มในใจตัวเองอันนี้คือผู้ที่บรรลุธรรมผู้ที่ฝึกเพื่อบรรลุธรรมมันจะเห็นจิตใจตัวเอง เขาเรียกว่าเห็นเจ้าของเห็นตัวตัวเองไม่ได้ไปเห็นผู้อื่นผู้ที่ฝึกดูตัวเองเท่านั้นถึงจะเรียกว่าผู้ที่จะบรรลุธรรมเห็นไหมว่ามันมีทางที่ให้เราหลงตั้งหลายทางอ่านก็หลงเพราะอาจารย์เคยอ่านเหมือนกันพุทธวจนะเนี่ยอาจารย์เคยฟังมาก่อนแล้วอาจากกรย์ก็ไปเทียบสังโยชน์โอ้โหกูได้มากกว่าสามข้อแม่กูเป็นประสดาบดาับแล้วกูไม่ตกนรกแล้วกูสบายแล้ะกูไม่สนใจกูปฏิบัติละอืม นั่นแหละอาจารย์ก็เคยหลงอ่าแล้วอาจารย์ก็นั่งสมาธิจนหลงเข้าฌานหลงเข้าฌานเนี่ยเวลาอาจารย์เข้าฌานนานๆเลยนะวันหนึ่งแปดชั่วโมงหน้าอาจารย์จะใส่กิ๊กเลยหน้ามันจะมีออล่าผ่องเป็นประกายแสงออกมาจากข้างในเลยนะแล้วเวลาใครด่าเนี่ยนะใครว่านู่นนี่นั่นทํางานกับเพื่อนมันก็ยิ้มวมันเอ๊ะทำไมเราไม่โกรธให้เพื่อนมะแต่เ,เราบรรลุธรรมแล้วนี่ว่าจะไปโกรธได้ไงล่ะเออเข้าข้างตัวเองอยู่อย่างนั้น จนบางช่วงที่เราทํางานเยอะแล้วเร,เราไม่ได้เข้าฌานเราไม่ได้นั่งสมาธินะโอ้โห و, ความโกรธแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้โกรธหนักกว่าคนปกคนที่ไม่ปฏิบททัติธรรมมาโกรธหนักกว่าเขาอีกนะให้เราปฏิบัติธรรมเหมือนเรานั่งรถไฟเราเรานั่งรถไฟไปเนี่ยเราเห็นเราเราเข้าแบบไปในป่าแบบมันจะเห็นอะไรแวบๆบแบบแบบนั่นแหละให้แค่เห็นแบบใครดา่าใครชมอะไรกูเห็นไม่ใช่กูไม่เห็นกูเห็นแต่กูไม่กูไม่โดดลงจากรถไฟไปร่วมอ่าให้ทําตัวแบบนั้น นั่นแหละคือผู้ปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเป็นการนั่งสมาธิากูหลับตาเลยกูไม่เห็นภาพอ่ากูไม่รู้อะไรทั้งนั้นกูอ<ป>ยู่กูอยู่ความกับความสงบกูไม่รับรู้ว่ากูเห็นอะไรกูไม่เห็นไงก็กูไม่รับรู้กูจะเห็นได้ไงแต่เจริญสติมันจะเห็นแป๊บแป๊บ๊บ๊บป๊บอ่าเห็นทุกอย่างแหละเนี่ยจะมองฝั่งนั้นก็เห็นจะมองฝั่งนี้ก็เห็นแต่ไม่เข้าไปเป็นถ้าเข้าไปเป็นก็คือโดดออกจาการถไฟแล้วไปร่วมกับเขาอ่าสมมติว่าสมมติว่าเห็นเขากําลังอ ดูสาวๆแก้ผ้ากันอยู่เราก็เห็นแวบหนึง่งอ่าเราเห็นละอ่าแต่เรารู้แล้วว่าเนี่ยเขาทําอะไรกันอยู่แต่เราไม่โดดร่วมเราไม่เข้าไปโดดเราไม่เข้าไปร่วมเดี๋ยวเราอันใหม่มันมาเรื่อยๆเราก็ดูแวบๆบแบบแบบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ฝึกสติไม่ฝึกการรู้เท่าทันนะกูโดดลงไปเรียบร้อยกูก็จมอยู่กันเนี่ยแต่เขาตีกันฆ่ากันกูก็ตายอยู่ตรงนั้นเนี่ยอืมนี่คือการเข้าร่วมเราเป็นแค่ผู้รู้ ผู้ดูผู้เห็นรู้อะไรรู้อารมณ์ดูอะไรก็ดูอารมณ์เห็นอะไรเห็นอารมณ์เราจงเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดูและผู้เห็นเท่านั้นเข้าใจถูกแล้วนะว่าเราฝึกแบบไหนวิธีฝึกของอาจารย์ฝึกแบบไหนฝึกรู้ตัวแต่เป็นผู้ที่มีสติและรู้เห็นเหตุการณ์แต่ไม่ไปกับเหตุการณ์ผู้ดูผู้รู้อ่าผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเราเป็นเพียงผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเท่านั้นให้เหมือนเรานั่งรถไฟ